สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสาวน้อย อืม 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 เปลี่ยนแม่ม อืม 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 จ้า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 อาจ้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 า อาจ้าถึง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 จ้า จ้าจ้าปะปึง ตึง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 ป๊ะ ป๊ะป๊ะป๊ะตึง ตึงตึงตึงป๊ะ ป๊ะป๊ะป๊ะตึง ตึงตะตึงตะตะตึงตึง อ้าว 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 ไม่อมมือค่ะ ไม่อมมือค่ะสาวน้อย นาเดีย ค่ะค่ะ จ้าจ๋า จ้าจ๋าลูกสาว อืม อาจ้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 าอายายาอายายายา อาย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 า เอาไป อ่ะไป อืม อืม จ๋า อาจ๋า จ๋า ไม่เอาผมแล้วเหรอ ไม่ใช่มือแล้วเหรอ ว้าย ไม่ใช่หมวกแล้วเหรอคะ ฮะฮะ หนูไม่อยากใส่เหรอ หนูไม่อยากใส่เหรอคะ หนูร้อนเหรอ เอ๋ จ้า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  จ้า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  นาเดีย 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 เอ้ย คานไวคานเก่ง คานเก่งคานไว อืม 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 อ่ะจับนม หม่ำเอง <laughs> เก่งเว้ย หากินหรือเล่น สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะ ดู เย็นเอง นาเดีย นาเดีย เอ้ย จ้าจ้าจ้า สำหรับคลิปนี้ไว้ที่นี้ก่อนนะ นาเดียหันหน้ามาก่อน บ๊ายบายก่อน เดี๋ยวเอ้ย หันหน้ามาบ๊ายบายก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะ